นี่ก็คือหมวกสระผมที่ไม่ต้องล้างออกค่ะ sis หมวกน้ำจ้ะแม่ ขยี้ขยี้ให้ไปทั่วๆนะคะ ก็ค่อนข้างที่จะเปียกเลยนะ เหนื่อยเหมือนกันนะเนี่ย เหนื่อยเหมือนกันนะเนี่ย มันสะดวกหรือมันไม่สะดวกวะเนี่ยลำบากกว่ากูสระผมอีก Hi guys กลับมาเจอกับเจนอีกแล้วนะคะ วันนี้ผมคือเน่ามากๆ คือวันนี้นะคะเจนจะมารีวิวนี่เลย เจนเพิ่งเห็นสิ่งนี้ใน Shopee มาล่าสุด คือจริงๆเห็นใน TikTok แหละ เห็น TikTok ก่อน แล้วก็เลยไปซื้อตามเขามา นี่ก็คือหมวกสระผมที่ไม่ต้องล้างออกค่ะ sis วันนี้ก็จะมาลองดูว่า เอ๊ะ มันได้จริงหรือเปล่า ถ้าทุกคนพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาเริ่มลองใช้กันเลยค่ะ อย่างว่าวันนี้นะคะ เจนไม่ได้สระผมมาประมาณน่าจะสามวัน up อะ สามถึงสี่วัน up นะคะ ตอนนี้ก็คือมีความมันเอยอะไรเอยแล้วก็มีรังแคนิดๆหน่อยๆ <laughs> ก็เดี๋ยวมาลองดูนะคะ ว่าสิ่งนี้มันจะทดแทนการสระผมในการใช้น้ำล้างออกได้ตามปกติทั่วไปหรือเปล่านะ ไม่ได้อ่าน instruction อะไรเลยนะ หยิบออกมาก็หยิบออกมาเลย โอ้โหมันเป็นน้ำอย่างนี้เลยว่ะตอนแรกนึกว่ามันจะแบบเป็น feel แป้ง แต่ว่าคุณขาหมวกน้ำจ้ะแม่ มันเปียกมากๆ คือในเนี่ยในซองนะคะเรายังเห็นความเปียกอยู่เลย เพราะงั้นอ่ะเดี๋ยวเจนจะเทออกมาใส่ในนี้ด้วย วิธีการใช้นะคะ
นำหมวกครอบเส้นผมหนังศีรษะ นวดเบาๆให้ทั่วศีรษะประมาณ สาม นาที
คือสามารถเอาหมวกอันนี้ไปอุ่นในไมโครเวฟก่อนได้ก็คือฉีกซองแล้วก็ไปอุ่นในไมโครเวฟนะคะ ประมาณ ยี่สิบ วินาที ในอุณหภูมิ เจ็ดร้อย วัตต์ แต่วันนี้ฉันต้องการความสดชื่น ต้องการแบบเออความสบายเนาะขอเย็นแล้วกัน งั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ บอกเลยว่าผมเหม็นมากเนี่ยนะคะ ความเน่า ความเน่า เอาคุณหมวกเนี่ยมาครอบมันเปียก มันเปียก โอ๊ยไม่คุณมันน้ำหกหยดไม่ โอเคอายัดผมเข้าไปนะคะ ต่อมานะคะเราก็จะนวดให้ทั่วศีรษะไปเลยนะคะสามนาทีนะ ก็ค่อยๆนะคะ อาจจะเริ่มตั้งแต่กลางหัวมาขยี้ถึงหลัง แล้วก็มาข้างๆ ค่อยๆขยี้เป็นแบบ circle motion ก็คืออารมณ์แบบกลมๆแบบเนี้ย คุณขาทำไปเล่นไปไม่รู้สึกแสบคันเลยนะ เอาจริงนึกว่ามันจะรู้สึกแสบๆคันๆซะอีกแต่ว่าไอ้ตรงผมที่อยู่ข้างหลังเนี่ยมันจะเป็นก้อนนิดนึงใช่ไหมค่อยๆคลี่ๆขยี้ขยี้ให้มันทั่วๆนะคะ เหนื่อยเหมือนกันนะเนี่ย เหนื่อยเหมือนกันนะเนี่ย มันสะดวกหรือมันไม่สะดวกวะเนี่ย เดี๋ยวนะ เพื่อนๆถามหน่อย เจนอยากรู้ว่าเวลาทุกคนสระผมอะทุกคนสระผมแบบนานไหมแบบขยี้ขยี้ให้มันแค่ทั่วฟองทั่วๆแล้วก็ล้างออกเลยหรือเปล่าหรือยังไง เพราะเจนรู้สึกว่าอันเนี้ยลำบากกว่ากูสระผมอีก เผื่อจะเสียเวลากว่าเพราะว่าไม่แน่ใจแต่ว่าอันนี้ค่อนข้างที่จะแบบฉุกเฉินไงเผื่อใครไปต่างจังหวัดแล้วแบบเอออะไรมันไม่อำนวยอะไรเงี้ยอันนี้อาจจะได้อยู่ได้อยู่แปลว่าไม่ได้ <laughs> อ่ะทุกคนครบสามนาทีแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มลองเอาน้องเขาออกดูซิ อ่าแน่ ได้มาเรียบร้อยแล้วนะคะ ใครรู้สึกว่าอ่ะมันยังไม่สะอาดตรงปลายเมื่อกี้เราไปไม่ถึงก็มาใช้อย่างนี้ได้ เช็ดเช็ดเพิ่มอย่างนี้ได้นะคะ ทุกคนคือตอนแรกเจนนึกว่าผมออกมามันจะไม่ได้เปียกมาก ผลปรากฏออกมาคือมันก็ค่อนข้างที่จะเปียกเลยนะ คือไม่สามารถจะออกจากบ้านแบบนี้ได้ ก็ต้องมีการไดร์ผมนะคะ เจนคิดว่าไดร์ไม่นานหรอก ประมาณ ห้า นาทีก็น่าจะแห้งนะคะ เพราะงั้นเดี๋ยวเราขอตัวไปไดร์ผมแป๊บนึงแล้วเดี๋ยวเรากลับมานะคะ เอาละค่ะ เจนก็ไดร์ผมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ใช้เวลาไม่นานนะ ประมาณ สี่ห้า นาทีนะคะ ไม่นานมาก ปกติเจนใช้เวลาไดร์ผมประมาณ สิบ นาทีนะ เพราะว่าผมเนี่ยค่อนข้างที่จะหนานะคะ อ่ะงั้นเดี๋ยวเรามาพูดถึง result ดีกว่านะคะ ว่าผลเนี่ยเป็นยังไงหลังจากที่เราใช้หมวกสระผม ก็หนึ่งเลยรู้สึกว่ามันสะอาดกว่าที่เราใช้เป็นแบบไอ้ dry spray ไอ้พวกนั้นน่าจะรู้สึกว่ามันไม่ค่อย work เท่าไหร่ กลิ่นมันจะมีกลิ่นผสมมาทั้งกลิ่นแชมพู dry shampoo และกลิ่นผมหนังหัวเราที่เหม็นๆอะไรเงี้ย แต่อันเนี้ยพูดตรงๆไม่รู้สึกกลิ่นหนังหัวที่มันเหม็นเลย เหมือนเราใช้การขยี้ออกไปจริงๆ แล้วมันถูกซับด้วยไอ้หมวกเนี่ยจริงๆ มันเลยไม่มีกลิ่นหนังหัวเลยนะคะ ถือว่าเรื่องกลิ่นเนี่ย happy มาก และเรื่อง feel ผมเนี่ย ผมเนี่ยค่อนข้างจะรู้สึกว่ามันจะแห้งๆนะ มันจะกรอบๆแห้งๆอ่ะ มันมี feel เหนียวเหมือนกันนะ เวลาเราจับผมเนี่ยถึงแม้เราไดร์มันแห้งแล้วเนี่ย พอเราจับเนี่ยมันก็มี feel แบบเหนียวๆอ่ะ เหมือนมันมีการใช้แว็กซ์หรือใช้เจลอะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้นนะคะ จะไม่ได้รู้สึกสะอาดเหมือนที่เวลาเราสระผมใช้น้ำปกติ แต่ก็ต้องเข้าใจแหละว่าอันเนี้ยมันเป็นการใช้หมวกไม่ได้ใช้น้ำล้างออกนึกออกปะอ่ะนี่นะคะหมวกก็คือยังเปียกอยู่นะ จริงๆจะใช้อีกรอบก็น่าจะได้ แต่อย่าเลยมันคงเน่าอะนะ ถ้าผมสกปรกมากๆเจนเชื่อว่าจะเห็นเลยนะ นี่คือเห็นแหละว่ามันมันมันอะมันเหลืองๆนิดนึง ถือว่าเขาทำความสะอาดได้ดีอยู่นะ เนี่ยใครที่แบบเน่าๆอะเจนเชื่อเลยว่าขอบตรงนี้มันต้องเห็นความเน่า ผู้ชายไปลองดูเจนว่าเออ แต่ผู้หญิงน่าจะผมเน่ากว่าเอาตรงๆ <laughs> แต่ว่านี่แหละถือว่าทำความสะอาดได้จริงอ่ะแล้วมาพูดถึงการมองเห็นดีกว่า seeing แบบการมองดูแล้วแบบเอ้ยมันเป็นยังไง คือดูแล้วสะอาดนะ คืออย่างที่เจนบอกว่าเมื่อกี้เจนมีการแบบว่ามีรังแคหน่อยๆ กังวลหน่อยๆว่ามันเออมีเม็ดขาวๆอะไรเงี้ย แต่พอใช้สิ่งเนี้ยมันเหมือนเป็นการถูออกไปจริงๆ พวกรังแคพวกอะไรหนังศีรษะขาวๆอ่ะมันก็ออกไปหมดเลย เพราะงั้นเนี่ยเวลาเราดูนะรู้สึกว่าผมสะอาดมากๆ ผมก็คือดูหนาดูฟูเหมือนมันสะอาดเลยอะคือปกติถ้าเราไม่ได้สระผมนานๆ ผมมันๆอ่ะมันจะฟีบๆใช่ไหมแต่อันเนี้ยพอเราไดร์เสร็จนะ ผมมันดูแบบหนา มีน้ำหนักมี volume มากๆนะคะ นั่นก็คือเป็นอีกหนึ่งที่เจรู้สึกว่าเออดี ส่วนในเรื่องของการใช้ง่ายเนี่ย ส่วนตัวเลยนะ คิดว่ามันไม่ได้ใช้ง่ายเลยแก มันไม่ได้ประหยัดเวลาเลยแก เพราะว่าเวลาที่เราใช้เวลาบนสระเนี่ย ในห้องน้ำเจว่ายังเร็วกว่าอีกนะ ส่วนตัวนะ ส่วนตัวนะ และมันก็คือเปียกด้วย มันเปียก โอ๊ยไม่คนมันน้ำหกหยดไม่ พอเราใช้หมวกครอบไปแล้วมันก็แบบเออมีน้ำยาไหลออกมาด้วยนะ ส่วนเรื่องการแพ้การระคายเคืองความรู้สึกแสบคันอะไรเงี้ยไม่มีเลยถือว่า happy มากกลิ่นก็หอมมาก เรื่องกลิ่นคือได้เลย แต่อย่างที่บอกแหละวิธีการใช้งานส่วนตัวอาจจะไม่ค่อยได้หยิบมาใช้บ่อยๆ ประมาณนี้ละกันก็หวังว่าเพื่อนๆทุกคนจะ enjoy นะคะสำหรับคลิปรีวิว หมวกสระผมในวันนี้ ถ้าเกิดชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe นะคะ เป็นกำลังใจให้เจนด้วย ใครมีคำถามอะไรหรืออยากให้เจนรีวิวอะไรเนี่ย ก็สามารถคอมเมนต์มาข้างล่างนี้ได้นะคะ เดี๋ยวเจนจะอ่านแล้วก็ไปซื้อตามแล้วก็มาทำคลิปให้ดูค่ะ งั้นวันนี้ต้องขอตัวไปก่อนนะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย